ก็ช่วยกัน นะ ใครยังเปลี่ยนไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลเขาเปลี่ยนเราก่อน นะ เพราะว่าสวรรค์นิพพานนรกเดรัจฉาน ทุกคนได้เองนะเขาไม่ได้ช่วยให้เราได้ด้วยนะ นั้นเขาไม่มีผลอะไรต่อเรานะเราจะเป็นจะตายจะหลุดพ้นจะไม่หลุดพ้นมันอยู่ที่เราเอง ทุกคนต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมพุทธเจ้าบอกเลยว่า อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ นะ โยมต้องพึ่งตนพึ่งธรรมโยมจะไปหวังพึ่งคนโน้นคนนี้ไม่ได้ และอย่าไปกังวลคนอื่นมากอย่าไปกังวลสังคมมากนะ โยมตายไปเขาก็อยู่กันได้นะแต่เราตายไปแล้วเราจะไปไหนนะมันเป็นเรื่อง น่าคิดอยู่นะ เพราะฉะนั้นเอาตัวรอดก่อนนะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ความจริงก็เขาถามมาเราก็ตอบไป นะ ก็หยิบยื่นให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง การจะสงเคราะห์คนที่เรารัก ญาติสาโลหิตพระองค์ให้สงเคราะห์ด้วยอะไรด้วยการให้เขารู้อริยสัจสี่ หรือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นคือการสงเคราะห์ที่ถูกต้อง ตอบแทนพ่อแม่จะตอบแทนยังไง ใครตอบแทนพ่อแม่อย่างถูกต้องบ้าง นะ ตอบแทนพ่อแม่โยมคิดว่าต้องทำอะไรให้อาหารท่านใช่ไหม มีใครตอบแทนพ่อแม่แบบไหนบ้าง นะ ท่านเจ็บป่วยพาท่านไปรักษาไหม พาท่านหิวหาของให้ท่านกินไหม ท่านไม่มีที่อยู่หาให้ท่านไหม ท่านไม่มีเครื่องนุ่งห่มหาให้ท่านไหม นี่ชื่อว่าตอบแทนหรือยัง ยังยังแล้วทำไงดี อะไรนะ ทำยังไงดี ให้ธรรมะเหรอ ให้ธรรมะอืมน่าสนใจนะเนี่ย ธรรมะแบบไหนดี ธรรมะแบบไหนดี นะ พระเจ้าบอกให้ธรรมะสี่ประการ พระองค์เปรียบเทียบขนาดว่า บุตรพึงประคับประคองมารดาบิดาด้วย บ่าทั้งสองข้างเนี่ยนะ ท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดทั้งร้อยปี เราทำการนวดฟันท่านอย่างดีเนี่ยยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา นะด้วยคุณธรรมสี่ประการนี้ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นะ เพราะมารดาบิดากำลังได้เป็นโสดาบันบุคคล นะ ยมดูผู้เจ้าพูดนะผู้เจ้าจะพูดมารดาขึ้นก่อนนะ เกือบทุกครั้งเลย การพูดของผู้เจ้าจะเรียงลำดับทั้งหมด นะ พอดีมีโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะ ที่ทางมูลนิธิพุทธโฆษ ได้ ร่วมกับสพท.ทางกระทรวงศึกษาก็ได้อนุมัติโครงการมาแล้วแล้วก็ สั่งโรงเรียนทั่วประเทศในสังกัดสพทเนี่ยป หนึ่งถึงป หกนะ ท่องพระสูตรท่องพุทธวจนะ นะ ต่อไปเราจะได้มีผู้สดับในธรรมของพระศาสดาอย่างน้อย สองแสน คนในประเทศนะอนาคตประเทศดีแน่นอนเลย เพราะคนที่จำธรรมะพุทธเจ้าได้ ถึง สิบยี่สิบ พระสูตรเนี่ย นะไม่น่าที่จะเป็นคนไม่ดี นะอ่าเพราะมันจะมีเครื่องเตือนใจมีอาวุธในการประหารกิเลสข้าศึกคอยเตือนใจอยู่ตลอด มันต้องแยกอย่างนี้ เรื่องความไม่สบายใจความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดจากผัสสะ เวทนาเนี่ยมีเหตุจากผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา นะ เพราะนั้น ไม่ได้เกิดจากยมบาลเกิดจากเทพเกิดจากเทวดาพรหมอะไร เพราะพรหมก็มีผัสสะพรหมก็มีความไม่สบายใจเทวดาก็มีความไม่สบายใจ อ่าแล้วเทวดาไม่สบายใจเกิดจากอะไร สัมผัสทางตาของเทวดาทางหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นทิพย์เขาน่ะ มันทำให้เกิดเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆขึ้นมานะ เพราะมีเพราะธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมี เนี่ย กฎอิทัปปัจจยตานั่นเองเป็นตัวส่งผล นะกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ย <coughs> มันจะมีสี่บรรทัดเอง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นะไอ้เจ้ากรรมนายเวรอะไรเนี่ยไม่มี พุทธเจ้าบอกมีผู้ผูกเวรผู้จองเวร คือสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยสัตว์ทั้งหลายที่แล่นไปท่องเที่ยวไปเนี่ย มันคิดว่ามันมีตัวตน แล้วมันก็เลยคิดว่าตัวตนคนอื่นมีมันก็ไปผูกเวรกันไปพยาบาทไปเบียดเบียนกัน ทั้งทั้งที่ตัวมันเนี่ยก็ไม่มีคือมีชั่วคราวตัวผู้อื่นก็ไม่มีเทวดาก็สำคัญผิดคิดว่าตนมีนะ แต่แล้วก็ที่สุดต้องตายไปเหมือนกันทุกอย่างในโลกธาตุมีชั่วคราว ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายเข้าใจผิดกันทั้งหมดนะ สัตว์ทั้งหลายจึงเป็นผัสสะปเลโตเป็นผู้มีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะ คิดว่าผัสสะเป็นของเราโยมก็คิดว่าลูกตาเป็นของเรา จมูกเป็นของเราหูเป็นของเราใจเป็นของเราความคิดเป็นของเรา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ธรรมชาตินี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็จะหายไป ไม่มีอยู่ถาวรและไม่ใช่ของใคร พุทธเจ้าจึงบอกกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่าคือกายนี้อันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้น มันมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นะ เพราะนั้น นี่เป็นวิธีในการมอง ที่ถูกต้อง ผลที่เกิดขึ้นแก่เราเนี่ยเกิดจากกรรม พุทธเจ้าบอกคนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรม นะ นั้นกรรมเป็นตัวส่งผล และกรรมคืออะไรก็คือ ตัวขันธ์ห้า นะสี่ตัววิญญาณเข้าไปรู้ขันธ์ทั้งสี่กรรมเกิดขึ้น ผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม นะผัสสะทางตากระทบปุ๊บเนี่ยกรรมเกิดละ ผัสสะทางหูเกิดกรรมเกิดผัสสะทางจมูกเกิดกรรมเกิด โยมนับกรรมไหวไหมผัสสะวันหนึ่งกี่ครั้งไม่มีทางไหวเลย แล้วใครมันจะไปสแกนกรรมได้ไหมไม่มีทางเลยอ่ะ เอาแค่กรรมวันเดียวก็นับไม่ถ้วนแล้วนะเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวสัมผัสโน่นนี่โอ้เยอะไปหมดเลย พอโยมรู้จักกรรมจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โยมเข้าใจเลย สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย ไม่รู้เรื่องกรรม นะ เพราะว่าจะสอนคนละเรื่องกับพระเจ้าเลย แล้วตกลงแล้วใครรู้จริงเรื่องกรรม เพราะฉะนั้นถ้าโยมศรัทธาพระศาสดาโยมก็จะเชื่อว่าพระเจ้าตรัสรู้จริง นี่แหละ นั้นถ้าเราศึกษาคำสอนของพระเจ้าแล้วจริงๆแล้วโอ้ ไอ้เรื่องกรรมเนี่ยมันไปกันคนละเรื่องไอ้หนังสือที่เขียนแต่งออกมาเรื่อง แก้กรรมอะไรต่างๆมันไปกันผิดนอกแนวไปหมดเนี่ย นะ ไปบอกกรรมไม่เจตนามีด้วย กรรมไม่เจตนาไม่มี พอพระเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาเท่านั้นเป็นกรรมแค่นี้โละหนังสือไอ้เกี่ยวกับกรรมในไปได้เกือบทั้งแผงหนังสือแล้ว นะ เพราะมันเข้าใจผิดในเรื่องของกรรมกันเนี่ย อ่า โยมไม่ได้เจตนากรรมไม่มี นะ เหตุเกิดของกรรมอยู่ที่ผัสสะความดับก็ที่ผัสสะ วิธีดับกรรมคือมรรคมีองค์แปด เห็นนะ ก็ไปคนละเรื่องกับที่สมณพราหมณ์ในยุคนี้เขาทำกันอีก ซึ่งมันมีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า แล้วโยมจะเข้าใจโยมจะแตกฉานใน หลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ แล้วทีนี้โยมจะมีความสุขมาก เพราะความทุกข์ความหวั่นไหวต่างๆจากเจ้าเวรนายกงนายกรรมมันจะหมดไปเลย เดี๋ยวไปดูหมอก่อนนะมีเด็กมาเกาะนะผีเด็กนะอ่ามาอีกแล้ว โยมก็เอาละ สวยแน่คราวนี้นะอ่า ปล่อยมันเลยนะอืมให้มันเกาะสิบตัวยี่สิบตัวก็ช่างมันนะอ่า เวียงไปใส่หมอให้มันเกาะหมอมั้งไง <laughs> อืมมันพูดกันไปเนาะ มันเป็นอย่างนี้แหละ อย่าไปฟังเขาเลย นะผู้เจ้าบอกสมณพราหมณ์เราอื่นเป็นคนบอดไร้จักษุไม่รู้ซึ่งอัตถะไม่รู้ซึ่งอนัตถะไม่รู้เรื่อง หลักของธรรมชาติ ต่างก็บัญญัติกันไป มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมันจะบัญญัติทิฏฐิคือความเห็นหกสิบสองแบบผู้เจ้าบอก มนุษย์ทั้งโลกคิดไม่เกินนี้ เวลาโยมไปหาสมณพราหมณ์เราอื่นก็จึงเจอคำบัญญัติมากมาย นี่เป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้นะอ่า นั้นถ้าโยมมาศึกษาพุทธวจนะมันจะไปคนละเรื่อง อืม